แล้วครบอีกทีหนึ่งปล่อยให้กับทุกคนได้ดูพี่คิงกับพี่ออฟแต่งอ๋อเต็มเพลงเพลงกระต่ายเต็มเต็มครบนะครบครบแล้วห้ามเลิกนะเลิกไม่มีเยอะๆกับเราเลยนะโอ้โหแหม่แหมน้ำตัวหน่อยแนะน้ำตัวหน่อยสวัสดีทุกคนนะฮะอันนี้คือไลฟ์แล้วใช่ไหมไลฟ์แล้วสวัสดีทุกคนนะครับมาแล้วนะฮะ ไลฟ์ที่ทุกคนรอคอยเขยบ้านไร่สบายไฮโซครับทักทายคุณผู้ชมหน่อยอีพนี้ก็เป็นอีพีสุดท้ายแล้วยังไม่ไปไหนยังไม่จบเพราะวันที่แปดเก้าเองสุดท้ายของอาทิตย์สุดท้ายของอาทิตย์อ่าใช่เพราะวันนี้วันกลางแล้วเนาะวันนี้วันกลางแล้วโอเคอ่ะทักทายคุณผู้ชมหน่อยครับสวัสดีค่ะมุกมุกดาณลินลักษณ์นะคะรับบทเป็นโฉมโสภาค่ะที่แม่ปวดท้องตลอดเวลาครับผมทักทายทุกคนที่เข้ามา ชมกันนะครับทั้งหมด 2,477... 78เิเเคนนะฮะเกินเหตุไม่จริงใช่พันกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่อยู่างหน้นายทำไมยอดไลฟ์เราคนดูน้อยกว่ายูโรไลฟ์ทำไมได้นะฉันไม่ยอมนะเดึงยูโรเข้ามาสิออ๋ จะต้องหลอกเหรอไม่ได้ไม่ได้มันยังเป็นความลับอยู่มันอยู่ห้องข้างๆเนี่ยมันมันเป็นความลับอยู่อ๋อหลอกไม่ได้เปิดตัวไม่ได้อ๋อใช่วันนี้หลายคนเนี่ยมาช่องใช่จะบอกไม่ได้ว่าทําอะไรกันนะใช่มันลับขนาดนั้นเลยเหรอลับลับเราพูดเลยเดี๋ยวมันหลุดแน่กลัวกลัวเหรอโอเคได้ไม่พูดไม่พูดเรื่อง่ยงินพูดถึงละครเราดีกว่านะคะเธอเบาเพลงหน่อยได้ไหมอ๋อเฮ้ยอย่าเพิ่งก่อนจะไปฟิตแบงกวันนี้มีของแจกนี่เออพูดกับเขาจะอ่ะพี่เคมีมุกดาพี่ฝากไม้หน่อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามีของมาแจกด้วยนะคะทุกคนเป็นนี่โปสเตอร์ละครเซ็นของทุกคนใช่ไหมเอออุ้ยสวยเหมือนตัวจริงอยู่นะไม่มันดังไม่เนี่ยทำไมไม่มีขีดไม่มีดังขึ้นอะไรเลยได้เย็นปกติครับตอนนี้ปกตินี่แค่แตงยามที่มันดังอยู่เออทลรมเพสซีนะคะอ่ะนี่ปีโปสเตอร์อย่างนี้นะคะที่น้องๆเซ็นมาแล้วรวมถึงไดอารี่จากช่อง 7hd ครับอ่านี่เธอมีกันหรือยังมีแล้วอ่ะมีแล้วนะยัง เรื<า>่องใหมย,ยังไม่มีค่ะเออดิเดี๋ยววันนี้จะให้เป็นเซตเลยนะฮะทั้งหมด5รางวัลด้วยกยันง่ายๆเลยนะฮะเพียงแค่คุคณคอมเมนต์เข้ามานะคะว่าคุณประทับใจฉากไหนในละครเขยบ้านไร่สมัยไฮโซมมากที่สุดความเห็นที่โดนใจทีมงานนะคะ<ม>ก็จะรับเซตนี้ไปเลย5รางวัลเดี๋ยวเข้มกับมุกดาเซ็นสดๆให้ไปเลย<ม>เออเอะถ้าถามเข้มมุกดาประทับใจฉากไหนมากที่สุดอันนี้ใครอะอันนี้บิ๊กไง ลายเซนบิคกฤษดาใช่แลรวในีอบี IBIG อ๋อเขาจะเป็นหน้าคนเนี่ยเธอต้องไม่เครียดลายเซนเธอให้มันแบบว่าน่ารักน่ารักหน่อยอะอย่างเงี้ยเธอหอขีบใหญ่เลยใช่เออคือคือจบออกมาก็แปลกันผีได้กันผีเหอเป็นยันเหรอเป็นยันกันผีโอ้ถึงว่าทักอังคาเข้าตรงนี้ไม่ได้เลย กันผีกันผีค่ะอ๋อต่อไปเขาจะเป็นพิธีกรคู่คุณนะถูกต้องด้างอังลาเขาจะไปสดๆบทไม่มีฮะพิธีกรมีคู่ใช่ไหมคู่เลยต้องรอติดตามอันนี้เซอร์ไพรส์กว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาชอบอยู่กับดาราชายกลับมาที่เรื่องของเราฮะกลับมาที่เรื่องของเราโอเคเดี๋ยวมอบให้นะครับเพเข้ามานะคะว่าคุณประทับใจฉากไหนมากที่สุดคที่นี่มีไหมเนี่ยไม่มีฉันไม่มีอันเดียวเสี่ยวทุกคนเราเรามีบริการโยกฮะโยกโยกให้ ถ้าถามชาวบรรทับใจแค่มรรทับใจฉากไหนละครเรื่องนี้หลายฉากหลายฉากอะแสดงว่าคิดไม่ทนันไม่ใช่มันมันหลายฉากตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นเรื่องมาเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นหลายๆมุมของป๋านินเหมือนกันทั้งอยู่บ้านไร่ก็จะมีมุมที่รู้สึกว่าเป็นหัวหน้าหัวหน้าแก๊งก็สามารถดูแลลูกน้องได้ดูแลเพื่อนฝูงหรือว่าดูแลดูแลคนในจังหวะตำบลบ้านเกิดตัวเองได้ พอเข้ามาอยู่ในบ้านของแม่ยายก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีหลายๆอย่างที่แสดงออกถึงความเฉลียวฉลาดของเขาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งถึงถึงบอกว่ามีหลายฉากที่ประทับใจเพราะทุกฉากเราเล่นสุดทุกฉากอยู่แล้วสนกทุกฉากเราก็จะบอกว่าเป็นละครที่เราได้เห็นอีกมุมนึงของเข้มเหมือนกันนะเขาก็จะเป็นคนบอกว่าดูแบบดูเข้มขล้วพร้อมจะไฟอ่ะให้กับคนที่เขารักเข้มขลัเออมีความเข้มขลึมอยู่บ้างอะอยู่บ้าง บางซีนบางซีนอ๋อมุกหาไม่เจอเหรอกเพราะหายากอ๋อ,อหรอไอเสวน,นีอยู่นะฮะอ๋อมุกดาเหรอมุกดาชอบฉากไหนจ้าแล้วคอลเลกชันตอนนี้เหรอชอบซีนออตกน้ำค่ะเมื่อคืนเหรอใช่เออแอปหรือเปล่าหูชมนะเป็นฉ<ช>ากทนะี่ประทับใจมากเพราะอะไรอ๋อตันเย็นมากอ๋อหรอตันเย็นมากแล้วผมต้องถอดเสื้อลงอ่ะเออแล้วถ่ายกันเน่ะปากก็สั่นพูดก็ต้องพูดอ่ะเออแล้วเย็นมุกยังไงต่อวะใช่เธอ จา5432ก็คือเนี่ยปักสันนี่ก็สันเพราะว่าตอนนั้น่ะเป็นช่วงที่อากาศเย็นพอดีแล้วก็บวกกับเราถ่ายตอนเช้าวะเช้าแบบไม่ไม่เช้ามากแต่ก็เช้าอะค่ะมันเลยน้ําเย็นกว่าปกาศอ่ะอยูนสรุปเช้าหรือไม่เช้าใช่ไม่เช้ามากแต่ก็เช้าแต่เย็นอะช่วงเย็นถ่ายช่วงเย็นเลยวันนั้วนะสรุปถ่ายเย็นหรือถ่ายเช้าถ่ายเย็นเพราะว่าซีนต่อไปเป็นซีนขึ้นนั่งร้านละเออแต่น้ำไม่เย็นอยู่ใช่แล้วหนูก็ลงไปเราก็ยิงช่วงเย็นอะยิงหนาวอ่ะแล้วสรุปตอนเช้า เอาแบบว่าเอาให้มันเหมือนแบบผมเพิ่งโดนต่อเออผมเพิ่งโดนต่อต่อยมาออต่อยนานยังเพิ่งต่อยอออาแล้วต่อยนานยังเพิ่งต่อยเอาสรุปว่าอะไรต่อยต่อต่อยเออแล้วต่อยนานยังเพิ่งต่อยสรุปว่านี่ก็เหมือนกันน้ําตอนนั้นเย็นไหมเย็นครับเล่นตอนไหนตอนเช้าอ้าวสรุปว่าเล่นตอนเช้าตอนเย็นเล่นตอนเช้าเออน้ําเย็นไหมเย็นเออมันคืออย่างนี้เออแล้วสรุปมุกดาคิดว่าเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็น ตอนเย็นอาตอนเย็นดีมากนะฮะซึ่งมันหนาวแล้วตอนนั้นอะผมรู้สึกว่าเลือดในร่างกายผมกำลังจะเกาะเป็นตัวเพรมันเย็นมากจริงเย็นมากรโดอะไรไม่ได้เลยค่ะตุกสั่นแบบสั่นนะมันหนาวมากเหรไม่แล้วถ้ากระโดดลงไปในน้ำตกเมื่อคืนเนี่ยถ้าใครดูนะแบบลงไปแบบจริงจังมากเลยอะน้ำกระจายผมถามพี่เวสพี่เวสพี่พุ่งเหลาเทพไหมพี่ไม่เอาอะเอาแบบลบปกติ โกเตง่าวะไอเราก็พยายามหาท่าที่มันปกติมากที่สุดก็คือวิ่งอ่ะก็คือวิ่งลงแล้วพอดีว่าไอ้ตรงก่อนลงอ่ะมันเป็นโคนที่ลึกมากลงไปอ่ะมันก็สุดขาเราพอดีแล้วไปต่อไม่ได้มันก็ดึงเรากลับดึงเรากลับกว่าจะ้ไปถึงเขาก็ใช้เวลาหน่อยเนะฮะแต่มีคนบอกว่าชอบฉากที่ป่านนินพูดภาษาอังกฤษค่ะทุกคนอึ้งไปเลยไม่ใช่ครับทุกคนอึ้งผมก็อึ้งพูดได้ยังไงเธอท่องนานมหม ข้องอยู่สี่เดือนเป็นฉ<ส>ากนี้เนี่ยอย่างที่บอกก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นฉากที่ผมเครียดมากที่สุดเ,ออเพราะว่าค่อนข้างี่พูดยาวจริงๆอ่ะมียาวนะอีกม,มียาวมากอะไรเงี้ยแล้วพูดเราก็ค่อนข้างจะเครียดเพราะว่าบางเรากลัวว่าสำเนียงเอยศั์เอยภาษาเอยกลัวมันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยคนดูพันสี่ใช่แล้วกลัวกลัวเรื่องศั์พันสี่เนี่ยจะมีคนไหมะเคิร์มเหรอเคิร์มเรเราก็กลัวเราก็เตรียมตัวนานแล้วพอใกล้วันเขาก็เปลี่ยน เปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆเราก็ต้องจำใหม่จําใหม่จาใหม่เรื่อยๆไปอยู่หน้าเซ็ตก็เปลี่ยนใหม่อีกคำพูดนะประโยคเพราะว่าคนที่เข้าด้วยที่เป็นไมเคิลเนี่ยเขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษพอดีเขาก็เลยจับใช่ครับก็เลยได้ได้เรียวๆตรงนั้นเลยนะสำเนียงเขาเป็นยังไงบ้างจ๊ะดีดี ดีดีดีเก่งเก่งแล้วเห็นความพยายามของเขาเออใช่ไหมอ่ะก็เป็นอีกเรื่องที่ยากเนาะตอนถ่ายก็ไล่ทุกคนออกบอกพี่เพชรถ้ามีคนอยู่ผมก็ไม่ถ่ายพี่ทำไมอ่ะอาอออดันเขาใจดันแค่ภาษาไทยพูดกับคนเยอะๆเราก็เกรงแล้วถ้าถ้าให้เรารับบทเป็นแบบเป็นพิธีกรพูดต่อหน้าคนอื่นเยอะๆเกรงนะยิ่งมาเป็นภาษาอังกฤษบอกพี่เพชรผมขอนะครับพี่ถ้าอยากรับเรื่องจริงๆให้ทุกคนออกไปก่อนเซอร์ไพรส์่านั้น ทำไมจ๊ะพี่เพ้นให้ทุกคนอยู่อ้าวผิดถูกคูยไปก่อนเพราะต้องมันต้องร่วมกับภาพกว้างอะไรอย่างเงี้ยเราจงต้องมีหลังจ้องเนาะต้องจำต้องจำต้องจำก็ผ่านมาได้ครับคุณไม่บอกอาจารย์คุณให้เทรดอาจารย์ยูโรอ่ะเขาพูดภาษาอังกฤษในไลฟ์เยอะมากฮัลโหลเซฮัลโหลแบบแฟนต่างชาติเยอะแยะไปหมดเลยจริงเหรอไม่แล้วทุกทุกวันนี้เขาเขาเปลี่ยนมาแล้วเขาเปลี่ยนแล้วเหรอต้งแต่นที่ดีขึ้น ตั้งแต่สามีโชั่คืน oh. คนดูสองแสนกว oh. ่าคนมั่นเลยเหรอหลวงปู่มั่นเข้าสิงหรอทุกวันนี้มีมีคนยกตําแหน่งให้เป็นสามีแห่งชาติอีกอยหนึ oh. ่างคาุยังไงคุณยัางไงเกาไม่สนใจยัยดีแล้วคเขาเสียง oh. สั่นนะนี่ถ้าฉันอยู่ใกล้ๆฉันจะไปกอดตอบแล้วนะเ oh. สดามีมุกดาค้านเอากอดตอบเขาหน่อยสิอ๋อเธอหลีกทางได้เหรอไม่เป็นไรนะไปต่อค่ะไปตอนน่ตอไปตอนน่อ คือจริงๆแล้วจะบอกว่าแถวนี้มียูโรอยู่ด้นะแต่ว่าเขาเข้ามาไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเป็นความลับของราชการ <c oughs> ความลับอีกแล้วเพราะว่าโดนไล่ออกกันทั้งหมดนะอ <c oughs> อัอออนนี้มีคนบอกว่าอยากให้ทั้งคู่แชร์วิธีการบอกรักโดยที่ไม่มีคําว่ารักหน่อยเพราะเอาจริงๆนะในละครตอนเนี้ย <c oughs> เหมือนเขาจะรักกันแล้วป่ะแต่ก็ยังมีความปากแข่งกันอยู่บ้าง <c oughs> แต่ว่าไอ้เบรกสุดท้ายก็เห็นมุกดาววิ่งเข้าไปกอดอยู่นะตอนที่แบบว่าเข้มไปเถียงกับพี่ปังเนาะ เออเขาบอกรักแล้วแต่อสองคนนี้มีวิธีการที่บอกรักแบบไม่บอกรักมั้งไหมไมบอกว่า<อ>ไ,มไม่มีควาว่ารักอยู่ในประโยคนะมีไหมอุ้ยเครียดเลยเครียด <c oughs> เครียด <c oughs> ไม่ไเครียดถ้าเป็นหนูหนูก็เลือกที่สะกดอทำไมอะทําไมอะคนการกรอดก็คือมันพิเศษแล้วไงถ้าถ้าเราไปกอดเองนะครับใช่มันมันถ้าระยะเวลาผ่านมาคือถ้าเราไม่ได้พูดอะไรกันแต่ว่าจริดๆเราไปกอดด้วยแบบ ด้วยอะไรก็ตามเป็นห่วงหรืออะไรก็ตามก็คือเขามีความสําคัญกับเราเอเอตอบดีนะบางทีการกอดมันก็ไม่ต้องพูดเนาะใช่เออในมันอยู่ได้ในทุกๆโมเมนต์ moment, ไงทั้งความสุขความเศร้าต่างๆแต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ก่อนหน้านั้นมีอะไรเกิดขึ้นนะไม่ใช่แบบเออไปเจอเรื่องอะไรแย่ๆมากอดอันนั้นก็คือจะกอดตอบเอเอเ,อเอจอเรื่องแย่ไหมช่วงเนี้ย ไม่แย่อไม่แย่นะโอเคโอเคได้ชีวิตดีอ่ะชีวิตดีโอเคข้ามไปเดี๋ยวฉันกอดแทนนะคะอะคุณเข้มละ่ะคุณเข้มมีวิธีการบอกรักแบบไม่มีคำว่ารัก <c oughs> ไหมเอาตรงๆนะไม่เอาเรื่อ,องคำาของนะไม่คำม่ของโอเคเครียดก่อฉากน,ะนั้นอีก <c oughs> วิธีการบอก <c oughs> รักโดยโดยที่ไม่ไม่ไม่มีคำว่ารักก็คงเป็นเป็นการดูแลแหละครับการดูแลการกระทำเสียงดังกอกคำพูด อ,อ,อยขยายความหน่อยคือยังไงการดูแลเนี่ยล้างเสร็รสหรบบอะไรสําหรับครอบครัวสําหรับแฟนสำหรับอะไรเงี้ยก็คงดูแลเขาเขาต้องการอะไรเราก็คงซัพพอร์ตเขาในทุกๆเรื่องแหละครับก็ Entonces, คงถ้าเกิดว่ามีเรื่องเครียดปรึกษาได้ให้กําลังใจกันได้มีคําแนะนําให้กันได้ครับดูแลกันได้อะไรเงี้ยฮะถ้าเครียดเรื่องเงินปรึกษาได้ไหมปรึกษาได้ครับอ๋มุกตา ยังไม่ม Get ีค่าเช่าบ้านเลยเดือนที่แล้วยังไม่ได้จ่ายเลยเธอเธอว่าเข้มัาจะช่วยฉันได้ไหมได้ช่วยได้ร้อยละห้าสิบโอ๊ยไม่ต้องช่วยช่วยได้ดอกแพงอ่ะร้อยละยี่สิบก ah, ็ได้ลดลงมาหยวนหยวนพี่น ah ้องกันไม่ต้องพูดไม่ต้องลดแล้วถ้าลดขนาดนั้นเออแสดงว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีการของตัวเองเนาะอะแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะอยากจะบอกว่าคุณหญิงซีรีแม่ยายในเรื่องพี่ตองสาวิตรีไม่แผ่วเลยนะ เมื่อวานก็แสดงละครใส่เธอถูกต้องไหมใช่ใช่ค่ะคิดว่าเป็นแฟนนินอีกคนนึง <c oughs> เออ,เอ,อสุดท้ายเขาหึงลูกเขยหรือเปล่าหรอไงเหมือนเขาหึงลูกเขยตลอดเวลานะคะแม่สิรีจริงๆคือแบบพอมีปัญหาหรืออะไรกันอย่างเงี้ยแม่ก็จะเข้ามาขวางเหมือนแบบแล้วกลายเป็นแม่เนี่ยได้อยู่ใกล้นินมากกว่าเราเ <c oughs> ออแม่ดิเธอได้ถามพี่เพชรกันไหมว่าสรุปแม่ย่ายังไงเนี่ย ก็ตลกตลกใส่พี่เพรแม่ยายเหมือนแฟนเลยตอนนี้คือแบบจะงอนกันจะ <c oughs> ใครเข้ามาเนี่ยแม่ยายก็จะไปขวางจะแบบด่าแทนลูกเสมอ,อมลูกได้แค่ง,งอนแล้วหนีไปอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือต้องเปลี่ยนใหม่แล้วจะไม่พูดว่าแม่ยายแล้วต้องเป็นคุณแม่ยายเสียงสูงใส่หอย <c oughs> <c oughs> แม่ มันคุ้นๆนะครับคุณนม่มันคุ้นๆณะแม่เป็นไรอ่ะต้องถามหน่อยเอาถ้ามันรู้สึกแบบเย็นๆยังไงไม่รู้เย็นเหรอเอาก็่ควรอยากถามว่าแม่เป็นไรอะอ๋ออ๋ออ๋ออันี้มีอะไรอยากบอกคุณิงหผีรีในเรื่องไหมนี่ไรอยากบอกเขาไหมผีรีในเรื่องแม่ให้หยุดได้แล้วหรือยังไงให้หยุดได้แล้วอันนี้คือในเรื่องเนาะคือ เรารู้มองใหม่ซะแล้วครอบคัวเราจะได้มีความสุขอันนี้คือบอกพี่ต้องนะคะบอกพี่ต๋องสามปีใช่ไงก็บอกว่าเปลี่ยนความคิดใหม่เอาอะไรที่มันถูกต้องเข้ามาอยู่ในชีวิตตัวเองบ้างอจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอคนจะได้ไม่ต้องลงทวิตด่าใช่ไงคนในละครไงได้ใช่ไหมล่ะ ใช่ป่ะเพราะว่าคนด่าเพราะว่าแม่กิดการเออกิดกันเราสองแสดงละครตลอดใช่กิดกันเราสองคนอยู่ตลอดเวลาคุณแม่ก็ต้องโดนด่าเป็นประจำเออปรับความเข้าใจใหม่ปรับแนวคิดใหม่นี่มันถูกต้องตอนนี้คุณตั้มหน้าเหลือสองนิ้วอยู่นะกินปลาต้องโก๋ไหมกินปลาต้องโก๋ไหมเคยไปเล่นเซฟไพโซเนี่ยเออเคยไปเล่นเซฟไพโซนะฮะเคยไปเล่นเซฟไพโซนะฮะมุกดาล่ะอย่าบอกกับคุณแม่ตัวเองไหม คุณหญิงซีรีไม่บอกไม่บอกนะไม่บอกเลยเพราะงั้นตอนนี้เปลี่ยนเราเปลี่ยนเรื่องไปแล้วอ่ะจริงจริงวันนี้เรามีฉากฉากหนึ่งที่อยากให้เข้มกับม้งดาเนี่ยเล่นกันแบบสดๆเพราะว่ามันเป็นฉากที่น่าประทับใจเหมือนกันเอ้าเธอเจ้าที่ผีในห้องบอกว่าไม่พอใจหรอนี่คือก็คือจากปลาท้องโถอ่ะน้องๆจับกันได้ไหมฉากนี้อ่ะให้ดูอ่ะเพิ่มเสียงยังไงจ๊ะบ้านไม่มีเลยเธอเสียงอะไรวะอ๋อเออนี่ไงอันนี้ผม นนีี่ฝัก้อันนี้คุณอันนี้คุณอันนี้ผมรีแอคสดๆนะจ๊ะอันนี้แล้วไงต่อเห็งนะมีกันละกันโอแออยู่นะเพราะหวานอยู่นะบักดินเนี่ยตีสาวเก่งเนาะเป็นคนที่อ่อยเป็นคนที่อ่อยวนที่หยอด อ้อยเก่งเหรอโดยธรรมชาติเนาะไม่ได้คิดว่าจะทาให้ให้คุณชนชอบหรอกแค่รู้สึกว่าเราอยากทําอะไรให้เราก็แสดงออกให้เห็นแล้วก็จริงๆอ่ะมันแทบจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนอกจากเรื่องที่เขาอยากใส่ใจคนที่อยู่ข้างเขาแค่นั้นเองไมโครเวฟอบอุ่นเนาะอบอุ่นอบอุ่นกว่าคุณไรกระซ่งกระส่นโมตัสสะอะไรอ่ะสามีชจคือเหรว่าเขาไม่ได้นะทำไมล่ะ แฟนขับเขาแรงนะเขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรตำแหน่งเขาสามีแห่งชาติสามีแห่งชาติจะไปว่าคุณขยะแบบนี้ไม่ได้อะไรนะกษัตระกัชื่ออะไรนะคุณกษัระคุณกษัตรเออไม่ใช่คุณขยะไปว่าเขาแบบนี้ไม่ได้ยิ้มให้คนเป็นโร่ร้องไห้กับตัวเองอฉันปวดหัวอ่ากาแซวนะครับวพาเขาอยู่แถวนี้นะครับย้ำอีกครั้งขอโทษขอโทษแฟนคับอยู่เลยแกกันเล่นขอโทษนะขอโทษนะเย้เย้เยเยมุกดาพูดหมดเลยเธอก็เห็น ียืมตั้งแต่ครึ่งคลิปแลยเนี่ยเอาเหรอจำฉากนี้ได้ไหมอยากให้แบบหยอดกันแบบสดๆเพราะเรามีปลาต้องโก๋ที่ทอดมันตั้งแต่เมื่อเช้าน่าแต่เมื่อเช้าของเมื่อวานพี่กินไหมไม่กินดิโอเคเอามาอ่าไหนลองสีมาฮะนี่นี่อ่าต้องมีนิดนึงพี่นิวให้คิวเพราะว่ากระโปรงมุกดานี่คือแหวกไปถึงห้าแยกลาดพร้าวแล้วนะคะตอนนี้โอเคมาพร้อมนะอ่าห้าสี่ สามซองหนึ่งแอคชั่นโอ้โหคุณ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 เจ็บมันเจ็บมันเจ็บมากมากเลยนะเนี่ยอะไรของนายเนี่ยก็คุณแยกออกจากกันแบบนี้มันก็ต้องเจ็บปวดเป็นธรรมดาไม่น่าไม่มีอะไรให้ผมตัดเลยหรอกเราเราจะฉีกกันอย่างนี้เลยก็ฉีกไปเลยมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะเป็นเรื่องปกติฮะวิธีการกินวันต้องโผมันต้องแบบนี้ โอ้เหนียวมากแล้วนละครยังไงนะอันนี้ของคุณออันนี้ผมอันนี้คุณอันนี้คุณอันนี้ผมเห็นไหมว่าเรายังมีกันและกันอยู่เหมือนเดิมแฟนละครไอม้นชาวบ้านแปด อ้าวแล้วไงต่ออันนี้อ้าวแค่นี้เลยเหรอ <laughs> ทำไมมีหยอดเขากลับเลยเขาหยอดเธอขนาดนั้นน่าหนูโฉมว่า <Wow. S 2> ได้ค่ะเย็นนี้จะกันที่กระท่อม <laughs> ไม่มีหเหรอเพุ่มกลับวะทพิ <laughs> ่มกลับ <laughs> สอนเอาคู่า,า,าม <laughs> เอาแค่น่ารักมากฝัมือ <laughs> เออเนี่ยเห็นปะ <laughs> จะบอกว่าเขาเป็นเคมีที่ดีมากนะคุณผู้ชมทั้งทั้งเข้มกับมุกดาได้เลยจ้ะคือขนาดฉากอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆอ่ะเออเธอดูแบบเป็นเคมีที่เข้ากัน ากจะมีละครเรื่องที่สามที่สี่ต่อไหมครับเปียนถ้ามีโอกาสค่ะถ้าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกก็คงจะดีค่ะยังไงก็เป็นเป็นคนที่เราเคยร่วมงานมาด้วยแล้วรู้จักกันมา <c oughs> ขยับจอขยับจอ <c oughs> ขยับจอมัน <c oughs> เออรู้จักกันพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ร่วมงานด้วยง่ายแล้วก็ไม่ว่าเราจะเล่นบทบาทอะไรเราสามารถ อัแอปเข้ากับเขาได้ง่ายค่ะเออคุยกันได้เนาะอ่ะเค็มหน่อยถ้มีโอกาสเรื่องที่สามเรื่องที่สี่ตามมาว่าไงดีครับดีครับใช่นะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคู่กันละควรเรื่องอะไรบ่วงวิมาลาเพราะฉะนั้นพูดไแล้วพูดไปแล้วมันเป็นภาคต่อที่เรายัางต้องคงรับผิดชอบร่วมกันอยู่นะครับผมในเรื่องบ่วงวิมาลานะครับผมก็ยังยัง มีผลงานร่วมกันให้กับแฟนๆได้ชมกันอยู่ครับแต่ว่าจริงๆอันนี้อย่าลืมนะเพราะคุณญิงปณิตาคือไม่ได้เลยนะฮะถ้าไม่พูดถึงละครเรื่องนี้แม่จะโกรธหรือแม่จะกริ้วนะเออเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมารับเชิญเฉยๆได้ข่าวแต่อเล่นจริงเนี่ยเล่นเล่นไปกี่ตอนละตอนนี้เยอะเยอะมากเลยนะคะเกือบจะเกือบจะทั้งเรื่องครับเออเกือบจะทั้งเรื่องเนาะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามแฟนๆหน่อยแล้วกันเพราะใกล้สี่โมงเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวนิวมีธุระฮะ <laughs> <laughs> เดี๋ยวจะไปตัดเส้นทางมาเทิงคืนนี้ทำหลักหลายหน้าที่โอเคอ่ะเดี๋ยวตอบคำถามแฟนๆหน่อยแล้วกันเนาะ,ะ <laughs> นะคะอ่ามีคนถามว่าหลังจากละครจบจะมีโปรเจกต์มิ t ติ้งไหมคะอเออเหมือน <laughs> ครั้งที่แล้วกน <laughs> ไหมไม่น่าไม่น่าใจฮะ <laughs> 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 ไม่น่าใจก็คือไม่แน่ใจ <laughs> บวกกับยังไม่รู้ต้องถามติ่งนะคะพี่ติ่งมาจัดการพี่ติ่งไงพี่ติ่งติ่งของเค้ม ถามพี่หนิงด้วยอถามพี่หนิงด้วยเนาะมีก็คงจะต้องไปรอนู่นแหละครับบ่วงเลยฮะเออนะฮะมีคนถามว่าหากอนาคตมีโอกาสได้ร่วมงานการอยากเล่นละครแนวไหนคะชอบดราม่าโอ้ดราม่าเหรอดราม่าคือนางเอกโดนรถชนแขนหักสองท่อนน่าจะตอนแรกได้ไหมเปล่นตัวนางเอกกว่พี่ก็ดราม่าไงกลัวดราม่าไม่พอครับพระเอกก็ต้องขอทานแล้วฮะกะจายขอทานเจอกัน เฮ้ยเดี๋ยวว่าเธอเป็นมาเฟียไหมแล้วเขาเป็นเหมือนกับแบบลูกแบบคือแบบเป็นคนจนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ดีนะเออแนวมาเฟียเรื่องแนวนี้หนูอยากเล่นอยู่แล้วเออเหรอใช่หนูเคยพูดพูดเออก็ดีนะเคยเคยพูดเคยพูดไปอวิวรอดแต่สองรอบแล้วแต่สองรอบแล้วอุ้ยเต๋ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินจะมาเปลี่ยนเต๋เป็นถีบเลยก็ได้อ่าโอเคอ่ะๆต่อไปนะแนวไหนนะเมื่อกี้ แนวตั้งแนวมาฟีอเออก็ไดอยู <h <h ่อยากถามบักนินว่าเวลาหึงคุณโฉมจะโหดไหมคะเออโหดไหมปดไหมไม่โหดเวลาทุกครั้งที่ที่ไม่สบายใจหรือไม่พอใจเราก็จะค่อนข้างที่จะเขาไปคุยตรงๆว่าเหตุการณ์ที่ที่เราได้รับมาเนี่ยมันคืออะไรก็จะคุยกันได้จบในตอนนั้นอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเกมจะพลิกแล้วคนเนี้ย จะแบบว่าจะออกแนวหึงหน่อยคนนี้ก็จะงอเก่งเพราะเดี๋ยวจะมีลิเบียเข้ามาไม่ึงก็แย่แล้วเออใช่ไหมล่ะไม่ใช่ผู้หญิงสี่คนไม่ใช่คนเดียวไงหลอกมาอ้มีสี่คนเลยเหรอใช่ให้พูดชื่อไหมมาลุมมาต้มหลุมรักแมรี่อ่ะมีใครบ้างพูดซิไม่ได้ยังบอกไม่ได้บอายังบอกไม่ได้เหรอบอกไม่ได้มีคุณมีคุณหญิงซีรีหนึ่งก็จะก็จะมีกุ้งเสียบกับน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งที่รู้หนึ่งแล้วมีตัวละครลับอีกมี เออนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูหลังๆจะได้รู้ปมของป๋าว่าทําไมป๋าถึงเขียดกับความรักอเขาเป็นผู้ชายมีอดีตจะมีจะมีเซไพมาโอ้ยมีเซไพหรอได้นั่นก็คือพี่หนิงมาทําอะไรหนิงมาทําอะไรคี่หนิงมาทําอะไรเล่นเป็นแฟนเก่าอ๋อที่เป็นแฟนเก่าชาติที่แล้วด้วยนะคะเพราะว่าชาตินี้เกิดมาเป็นไก่หนุ่งหนิงคุณเล่นคุณเล่นคุณเล่นคำผมคำชาติ แม่หนูขอโทษหนูขอโทษอ่ะอะปิดท้ายแล้วคุณผู้ชมทายไลฟ์แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้แต่ละคนเนี่ยฝากละครเรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับอ่าแล้วจะคุณเข้มก่อนอันนี้หมดเวลาแล้วเบหมดเวลาแล้วเพราะว่าฉันต้องไปตัดเส้นทางบันเทิงแต่ไม่ทันเส้นทางบันเทิงคืนนี้นะเราดูด้วยนอกจากสดๆบทไม่มีโดนตัดเวลาแล้วนะแปลงมากตอนนี้ไ์สดก็โดนตัดเวลาแล้วนะ คนกําลังสนุกสนานกันแล้วก็จะตัดทิ้งไปแบบนี้ละช่วยด้วยแค้มจะช่วยยังไงเลยพี่ฉันทําหลายนาทีอะแคมเธออะแค้โด่งดังแล้วตอนนี้บอก่อยเดี๋ยวว่าฉันให้ทํางานน้อยกว่านี้หน่อยจริงให้แค้มนั่งไลฟ์ตอคนเดียวก็ได้ได้แค้มคนเดียวก็ได้อะเฮ้ยอยากอยู่ด้วยได้ไหมล่ะได้ให้เราอยู่ด้วยได้ไหมอะได้หมดได้หมดอยากกี่คนก็ได้อยากอยากอยู่ไหมเราอยากอยู่กับเขาไหมเนี่ยได้เราไม่ได้สุดเลยเพราะรูไหมดูแบบรอบ โอมากรเสจะแบบปิดรอบแล้วอ่ะคือต้องนี่ไปกินแล้วตอนเนี้ยเอออาทวนทวนาถามเนาะก่อนฝากละครนะฮะอะอย่าลืมเดี๋ยวเรามีของมาแจกตอนนี้ยังตอบมาได้อยู่นะครับว่าคุณประทับใจฉากไหนมากที่สุดในละครเขยบ้านไร่สบายไฮโซมีของมาแจก5ชุดด้วยกันนะฮะเป็นโปสเตอร์กับไดอารี่เซ็นแบบสดๆเลยนะครับผมตอบมาได้เลยตอนนี้นะฮะ อาทิตย์ท้ายพี่เข้มครับฝากหน่อยแล้วครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมคืนนี้ก็ยังออนแอร์อยู่นะครับผมเป็น EP ที่10แล้วนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมความสนุกความเข้มข้นนะครับวันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างมาให้กับทุกคนได้ติดตามชมกันครับนี่แรงมากมีคนบอกว่าถ้านิวหนวดไม่ว่างก็เปรียบพี่ที่กรสิครับโอ้ยโอ๊ยพี่นี่นี่นี่ดีพี่นิวดีช่วยอุดทุกงานเลยเออเออบอกหน่อยว่างานไหนมีมุกดาต้องมีนิวหนวดไม่งั้นมุกดาไม่มา พูดเลพูดอ e ีกพูดอีกโอ้งานไหนไม่มีพี่นิวหนูก okay ็ไปได้ค่ะมุกดาเอานิ้วมาสิโอ๊ยตายแล้วองค์องค์องค์คุณีมานชันอ่ะมุกดาไปได้ฝาลค่ะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะคะเคยบ้านได้สไปไฮโซคืนนี้ก็บอกเลยว่าวันนี้จะมีความเข้มข้นอีกหนึ่งอย่างเข้ามายังไงฝากเป็นกำลังใจให้ชมนินในละครเคยบ้านได้สไปไฮโซด้วยนะคะเย้อ่ะเจอกันทุกวันจันทร์และอังคารเนาะส ครื่งทางช่อง7 HD แล้วก็ผลงานของน้องๆทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวมีอยู่อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณเข้มกับมุกดานะครับอ,อย่าลืมนะครับเดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะมีไลฟ์กันกับละครเรื่องเสาร์ห้านะครับผมเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งอะไรนะจ๊ะอ,อ๋อแล้วก็พรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไลฟ์ไอกับน้องแก้มนะิสาอ,อ่าเป็น ราชินีนักบูย่านกาญจนบุรีเขาจะมาไลฟ์ใน IG oh. กับน้องบริสวิเชียพงศ์นะฮะพระเอกของเขาจากพยักกี้เกติดตามได้นะครับเวลา17นากา30นาทีหรือว่า5โมงครึ่งนะฮะทาง IG นี่แหละเสีย7 HD วันนี้เราทุกคนลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ oh. มาซิมมากระตะักกระตะักกระเตะิง